สวัสดีค่ะ ลีคป่าออกดอกแล้ว ลีคป่ากับกระเทียมป่าทางยุโรปไม่เหมือนกันนะคะ ใบและก้านใบก็ไม่เหมือน แม้กระทั่งดอกก็ไม่เหมือนค่ะ ลีคป่าถ้าหากออกดอกแล้ว ก้านจะแข็งมากค่ะ กินไม่ได้นะ กว่าจะบาน กว่าจะบานเนี่ยเป็นเดือนเลย ไม่น่าเชื่อ อาทิตย์หน้าจะไป upstate ก็จะได้ไปดู ลีคป่าในป่ามันจะมีอยู่เยอะนะคะ หลายๆกอออกดอกพร้อม ดอกบานพร้อมกัน ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง อุ้ยดีใจ เอามาปลูกใส่กระถางไว้ บานพร้อมกัน 3-4 ต้นเลย ส่วนกระติบข้าว ก็ยังงามอยู่ โอ้ กระติบข้าวนี่ ปลูกง่ายมากแล้วก็ทน ใครที่มีน้ำตาลในเลือดคือมีเบาหวานน่ะ ให้เขาบอกว่าให้เก็บใบกระติบข้าวเนี่ยมาต้มน้ำดื่ม มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ส่วนผักปลังยังไม่ได้ตัดยอดเลย ยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ ปล่อยให้เลื้อยยาวขึ้นไป มูลี่อาจจะเลอะนะคะ เพราะว่าปีนขึ้นไปทำความสะอาดไม่ถึง ยังไม่ตัดเพราะจะรอดูดอก และส่วนอันนี้เป็นบัวบก มีเพลี้ย คนที่ตาดีๆจะมองเห็นเพลี้ยอยู่ใต้ใบ นี่ก็งามงาม เมื่อวานนี้ว่าจะเดิน ไม่ใช่สิ เดินไปไม่ถึง ว่าจะไปทำคลิปบ้านคนจีนที่ปลูกบัวบกเนี่ยค่ะ เนี่ยเอามาจากบ้านเขานั่นแหละ ที่ปลูกบัวบกไว้สนามหน้าบ้านค่ะ เป็นสนามเลยนะ แต่ฝนตกไปไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวัน เลยลงไปเก็บราสเบอร์รี่ไม่ได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ